สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วน ดั้มซิ่งครับ วันนี้เรามาดูหน้างานทีมงานตาวัน มาถึงบ่เลียง มาถึงเรียกบ่เลยจม เจ้าของทีมงานตาสุวรรณ อันนี้เป็นแคนเตอร์115ยาเดิม เฟืองท้าย F ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วครับเลิกงานแล้ว เป็นแคนเตอร์115อันนี้เป็น115อันนี้26มันบอกว่าของไอ้วุฒิมาจากแรงวะ25
ได้เวลาเบิ่งนั่นน่ะ
เป็นเครื่องฮิโน่เทอร์โบครับคันนี้ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่24หรือ25เนี่ย24เทอร์โบไม่มีอินเตอร์ โหรอบเร่งขึ้นไวจัดครับ เป็นดัมรุ่นเก่าดัมนอน ดัมยิงหลัง สมัยเก่าครับ อันนี้115เสียเต้ย115ใส่กิฟฟี่ครับแต่ใช้เป็นคอมแอร์ ใช้คอมแอร์ปั่นเรา คอมแอร์ปั่นกับกิฟฟี่ครับ ตัวนี้ถมงานเหมาของทีมงานตาสมบัติไม่รู้ว่ากี่ไร่ไม่ได้ถามเลย เป็นระบบชิฟฟี่ครับใช้คอมแอร์ แล้วก็ ตัวนี้เป็นไอ้นี่ เป็นตัวตัดลมของ ปั๊มลมไฟฟ้า ที่ใช้ตามบ้านเรือน ดูชิฟฟี่ครับ ก็พอใช้ได้ครับแต่มันจะไม่ทนเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าที่ของคอมมันไม่ใช่หน้าที่แบบนี้ ก็พอได้ประมาณ 2-3 เดือนถ้าเป็นคอมไทยก็พังครับ ไม่ค่อยจบเท่าไหร่ถ้าจะแนะนำให้แนะนำใช้เป็นปั๊มเลย แต่ถ้าคนที่งบน้อยก็ใช้เป็นคอมแอร์ได้ครับ ลูกหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาท แต่ความคงทนจะไม่สู้ ปั๊มลมโดยตรง หรืออีกแบบหนึ่ง ที่ผมเห็นก็ จะเป็น ใช้เป็นหัวลมของไฟฟ้า ของปั๊มไฟฟ้าบ้านเราอ่ะไอ้ที่เป็นสูบเดียวอ่ะของพวกพัดมา เอ้ยของพูม่า ปั๊มพูม่าเอามาตั้งได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ทนเท่าไหร่ สู้แบบปั๊มลมติดรถไม่ได้ ใช้คงทนกว่ากัน เพราะว่าหน้าที่ของเขา ไม่ได้ปั๊มตลอดถ้าเป็นปั๊มลมไฟฟ้า แต่นี่ก็พอใช้ได้ครับ คันนี้ มาอีกแล้วครับรถนป๊อกคันนี้นอกแท้ทั้งคัน ชุดดำแท้ยกเว้นกระบะ คันนี้20 กว่าปีได้คันนี้ 115เก่านอกแท้ สมัยก่อนมาแท้ทั้งคันครับ ขนาดคานหน้ายังเป็นคานเดิมเลย คานหน้า5 รู อันนี้เกียร์ล็อก6เกียร์ เฟืองท้าย F คันนี้เป็นดัมสมัยเก่าเหมือนกันครับดัมยิงหลัง ดัมยิงหลัง เดี๋ยวผมจะรีวิวกระบะดำให้ดู ว่ามันเป็นยังไงว่ารถอายุเยอะสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร อันนี้ดัมก็ยังเป็นเดิมอยู่ตั้งแต่20 ปีขึ้นหลัง ก็มีปะผุกันบ้าง
ซอยดิโอ้ยบ่มีหรอก
115ขาประจำของเขาคืออยู่ตรงเต้าแหนบหลัง <coughs> คันนี้ยังไม่ซับคัดซี คัดซียังไม่ซับยังเป็นคัดซีเดิม จักปีแล้วก่อนนะปอก25 ปีได้เนาะ26 ปี27 ปีแล้ว เครื่องทำ2 ครั้ง อันนี้เกียร์ล็อก6 เกียร์ นี่คัสซีแตกเหล็กมันสุกเขาเรียกเหล็กมันสุก แกได้เปลี่ยน ดัมนี่แกได้เปลี่ยนไอ้ชุดนี้ ชุดเฟรมดัม เฟรมดัมที่ติดดัมใหม่ แต่ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน ตัวเฟรมพวกนี้เห็นไหมมันแตก อายุครับอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ก็ถือว่าทนนะถ้ารถรุ่นใหม่ไม่ได้ถึงนานขนาดนี้ เสียงเครื่องก็ นิ่มๆ เครื่อง รอบมาไวจัด115แท้ นี่แก้มเลนก็เป็นแก้มนอกแท้ก็คิดดูว่าอายุ20 กว่าปี ยังเงาเงาได้ครับดูยังเห็นรูปผมยืนอยู่เลย ขาจกเลดแท้ แต่ฝั่งนี้แตก ชนกัน แตกเพราะชน ดูภายในหัวเก๋งก็ผุหน่อยเพราะว่ารถอายุเยอะ คันนี้ไม่มีแอร์นะแล้วก็สุดยอดมากคนรุ่นเก่า ตะป๊อก ตาแล้วที่เลี้ยงขาไล่เนี่ยมาแรงเนี่ยแล้วถึงเลข10 ใบคุณน่ะ ถึงย้อนฟุก อันนี้กระบอกแกนกระบอกใหญ่มาก น่าจะเป็นกระบอก10 ล้อได้เลยคันนี้ แกนลาย เราไปแก้ก็คือถอดออกไปกึ่งออกเพื่อให้เขา ไปชุบใหม่ชุบโครเมียมมาใหม่ มาอีกแล้ว ของไอเปียกมันว่าแม่น115นะ110เด้เนาะ คันนี้110เครื่อง110ครับคันนี้110มาแต่แรกเลยบ่นี่เราบอกของไอเปียกมัน110มาแต่แรกเลยบ่110ดูคล้ายๆเหมือน115แต่เป็นเครื่อง110นอก แต่คันนี้ทำดัมใหม่แล้ว สายแบกครับ ล็อกเหมือนกันครับล็อก5 เกียร์ครับคันนี้ ชุดล่างเป็น F หมด F หน้า F หลัง แคนเตอร์115คันนี้ก็อายุครับ ยัง ยกลาบานะพ่อ ถึงเรียกอยู่ยกลายบากันนะ นี่ดำยิงหลัง ตาผมถามแน่สมัยเก่าเป็นอย่างคือว่าพากันต่อดำให้มันเสาสูงๆคือมาพากันต่อดำเสาเตี้ยๆสิ
เขาต่อมา
โอ้อู้เขาต่อมา
โอ้ต่ออยู่นี่
บ้านนั่นน้องกิ๊กอูไปมงอ่ะ สารคามผาเบกกันวะนี่ เอ้ยว่าแมนเกียรติอะไรแมนวะนี่รน
เอาไง
ว้ารับตังค์
ตามเกี่ยวบ่
บุญยังบุญอยากจะกิน ไม่แรงยังก็ หนังยังได้ไงล่ะ ยังได้ก็เหมือนบุญวันเกิง
หมู่บ้านนี่บ่เห็น ตาแดงหุ้น
โอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ